ขอพุ่งๆขอหนักๆขอแบบสะดุ้งอ่ะพี่วันนี้ผมขอแบบสะดุ้ง สักแมตช์สักอะไรนะครับโอ้โหมันสะดุ้งจริง สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับพี่หริงปิงมิงกระบานะครับผมกับเอสเชคสาวถ้ำของเราเหมือนเดิมเลยนะครับผมเปิดทุนมาที่2500นะครับ และขอเดินทางสัก40ละกันนะครับพี่ๆขอเดินทางสัก40ละกันนะครับผมมาชมกันจีตาราง Lucky Time วันนี้ของพี่หลิงนะครับ ตี 2นะครับผมไม่เคยมาไวอยู่แล้วนะครับโอ้โหสายดึกสายแบบโตรุ่งนะคะเล่นแต่เช้านะคะถือว่าเป็นเช้าวันใหม่นะคะหลังเที่ยงคืนถือว่าเป็นเช้าวันใหม่นะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับส่วนถ้าใครอยากลิ้มอยากลองนะคะ คอมเมนต์ไว้ให้แล้วนะพี่หลินคอมเมนต์แล้วปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมจิ้มกันเข้ามาได้เลยนะครับผม จิ้มกันเข้ามาได้เลยพี่ๆนะครับผม <coughs> ยังคงเจ็บคอนะครับขออภัยเหมือนเดิมนะครับ พยายามกินน้ำอยู่นะครับผม ไปดีจบ turn แรกไป1184นะครับ Lucky Time ถือว่าสวยอยู่นะครับขนาดไม่ได้ซื้อ feature นะครับเนี่ย นะสวยอยู่นะสาวถ้ำของเรานะครับผมถือสมแล้วนะที่เป็นเกมฮิตเกมฮอตเกมแตกดีแตกหนักนะโอ้โห10เรียงมาสวยครับพี่คูณ3ให้อีกเป้ามันไม่คูณต่อนะครับลองไปชมกันต่อนะครับพี่ๆว่าอย่างไง คูณ2ครับ ขอพุ่งๆขอหนักๆขอแบบสะดุ้งอ่ะพี่วันนี้ผมขอแบบสะดุ้ง สักแมตช์สักอะไรนะครับโอ้โหมันสะดุ้งจริง สะดุ้งจริง โอ้โหไม่ทันขาดคำสะดุ้งก็โอ้โหสะดุ้งมา 13K พี่ๆโอ้โห ตั้งตัวไม่ถูกเลยนะสะดุ้งจริงโอ้โห scatter เข้าไหมครับอีก3แถวมีลุ้นนะผมขอหน่อยนะอีก3แถวมีให้ลุ้นมันยังไงครับพี่ๆ โอ้โหดูมันเข้าดิ จะบ้าไปแล้วละมั้งเนี่ยโอ้โห ขึ้นลงลงผมนี่งงเลยนะ เข้า free spin ที่14อ่ะโอ้โห อะไรวะครับเนี่ยโอ้วันนี้ไม่ได้แขวนพระไม่ได้อะไรนะครับโอ้ Lucky Time ดีเกินพี่ๆโอ้โหวันนี้ลูกรักนะฮะสาวทำบอกเลยว่าลูกรักเว้ยเฮ้ยวันนี้มึงลูกรักกูว่ะ เกมมันง่ายๆนะครับไม่คุณกินผมผมก็กินคุณนะครับมันมีแค่นี้นะหลักการของมันนะผม ไม่ต้องไปจำอะไรมากนะโอเคครับไปกันต่อที่คูณ14คือการแรกเหลืออีก10ทียังไงปั้นคูณให้น้อย ยาออมยาออมนี่โอ้โหแตกที สะดุ้ง จะกระถึงเลย สวยมากโอ้โห2548ครับพี่ แจ่มมา แจ่มมา เดินทางก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้อยากจะแอกก็คือถ้าเห็นหน้ากันตอนนี้ก็คือแบบ ดึงหน้าอยู่นะครับผมคือพอดีลูกรักอะค่ะวันนี้พอดีลูกรักนะครับผมโอ้โหขี้เลี้ยงสวยมากเมื่อกี้มันไม่ให้กันวะ ไม่ใช่ลูกรักแล้วเหรอ คูณ18มาหน่อยครับแล้วยังไง สวยโอ้โหจัดเต็มข้อล้อเต็มแข้งอันนี้สวยครับพี่ดีครับนายตามมาเลยครับท่านจ้ะ2376ไปครับโต แล้วไปกันต่อพี่ๆแล้วไปกันต่อเลย นะครับผม จบ free spin รับไป6292นะครับผมก็ยังไม่ได้หนักไม่ได้อะไรนะครับแต่ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับผม ไม่เสียเรียสไม่เสียเรียสนะชิวๆเรามันชิวเรามันอะไรอยู่แล้ว ยังมาเรื่อยๆนะยังมาเรื่อยๆคูณ2ยังไง โอ้โหสีเขียวเมื่อกี้มันยังสวยมันไม่แตกให้กันนะ บทมันจะไม่ให้นะดูมันนะ สวยมากอันนี้คูณ3คูณ4อีกทีที่5อะไรยังไงอีกโจกไปดิ7ไหมมันไม่7อ่ะไม่ให้7อ่ะ สวย scatter จะเข้าอีกก็เข้าครับไม่ต้องมาทำแหน่ล้อหลอกไม่ต้องมาล้อหลอกนะคะพี่ๆนะฮะจะเข้าเลยขอแบบไม่พูดเยอะนะคะไม่ต้องให้รอนานนะครับผม คูณ2เฮ้ยคูณ10สวยมากนั่นแตกจริงด้วยนะฮะคูณ2ครับ เจสวยครับคูณ3สลับกันไปเกลือบ้างอะไรบ้างอยู่อย่างนั้น <laughs> อยู่อย่างนั้นนะฮะ คูณ2ไปสิ คูณ2มันอยู่อย่างนี้ คูณ3เว้ยเอาขึ้นเทิร์นหน่อยขึ้นเทิร์นหน่อย คูณ4หน่อยให้มันแบบ สมน้ำสมเนื้อหน่อยนะคะพี่สาวทำนะ คูณ3แน่แน่แน่พอยอเขาหน่อยมันขึ้นเว้ยยอหน่อยมันขึ้นมันอะไรนะฮะ อยู่อย่างนั้นนะฮะคูณสองแล้วก็เธอจบ turn คูณสองจบ turn คูณสองจบ turn อย่างนั้นไม่เป็นไรนะครับคูณสองจบ turn ก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่มีคูณเลย scatter เข้าเบา อย่ามาล้อหลอกอย่ามาล้อหลอก ดูมันดูมันนะครับดูมัน <laughs> เป็นซะอย่างนี้นะคะเป็นซะอย่างนี้ นะคะก็เริ่มได้หล่อเริ่มอะไรนะฮะค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับ เปิดทุนมา2500แล้วเราเดินทางมาถึงตรงนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากๆนะคะถือว่าเป็นที่น่าพอใจมาก นะฮะ มันสวยมากเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับงั้นพี่หลีฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับอีกสักทีสองทีดิ โอเคฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีครับ